10 วิธีป้องกันภัยคุกคามทางอีเมล ระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ หากคุณเห็นข้อความที่มีการขอชื่อบัญชีและรหัสผ่านของคุณในขณะเปิดอีเมล หรือในอีเมลของคุณมีไวรัส คุณอาจจะกำลังตกเป็นเป้าหมายของการหลอกลวงได้ ผู้หลอกลวงจะทำทุกวิถีทางทั้งอีเมลปลอม โฆษณา pop-up ข้อความตัวอักษร ลิงก์เชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ไม่พึงประสงค์ เพื่อพยายามหลอกให้คุณแชร์ข้อมูลส่วนตัวเช่น รหัสผ่านหรือข้อมูลบัตรเครดิตของคุณ ดังนั้นเพื่อป้องกันภัยคุกคามอันเกิดจากอีเมลหลอกลวงดังกล่าว ให้ทำตาม 10 คำแนะนำการป้องกันภัยคุกคามทางอีเมลดังนี้ 1. ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากและหมั่นเปลี่ยนบ่อยๆ 2. ดูแลช่องทางที่ใช้ในการเปลี่ยนรหัสผ่านให้มีความมั่นคงปลอดภัย เช่น อีเมลสำรองสำหรับกู้คืนบัญชี 3. ตรวจสอบประวัติการใช้งานที่น่าสงสัย รวมถึงช่องทางในการยืนยันตัวตนอย่างสม่ำเสมอ 4. ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัส อัปเดตระบบปฏิบัติการและเว็บเบราว์เซอร์ รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ 5. หลีกเลี่ยงการใช้ webmail ผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์ของสาธารณะ และไม่ควรตั้งค่าให้เว็บเบราว์เซอร์จำรหัสผ่าน 6. ระวังในการเปิดไฟล์แนบหรือคลิกลิงก์ที่พาไปเว็บไซต์อื่น 7. แม้ email จากคนรู้จักก็อาจเป็นคนร้ายปลอมตัวมาก็ได้ ถ้าไม่แน่ใจควรยืนยันช่องทางอื่นที่ไม่ใช่อีเมล เช่น แจ้งยืนยันเปลี่ยนเลขที่บัญชีโอนเงินทางโทรศัพท์ 8. ควรเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ อีเมลสำรอง 9. ตรวจสอบรายชื่อผู้รับอีเมลก่อนกดปุ่ม replay หรือ replay All ทุกครั้ง เพราะผู้ร้ายมักใช้เทคนิคตั้งชื่ออีเมลที่ใกล้เคียงกับคนที่เรารู้จัก 10. อย่าหลงเชื่ออีเมลที่หลอกให้เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือให้อัปเดตข้อมูลส่วนตัว หากไม่แน่ใจควรสอบถามผู้ที่ส่งข้อมูลมาในทางช่องทางอื่น ๆ อีกครั้ง นอกจากนี้ขอให้ผู้ใช้งานอีเมลควรหมั่นตรวจสอบการตั้งค่าชื่อบัญชีอีเมลของตนเองว่า เบอร์โทรศัพท์ อีเมลสำรองที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันถูกต้องไม่มีอะไรผิดปกติ หากพบความผิดปกติควรดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็ว